ประชุมรัฐสภาวันนี้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้รับหลักการนะฮะ3ร่าง256อาจารย์นะฮะดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรมั้งยกแรกเนี่ยน่าจะผ่านไปได้แบบสบายๆมั้งอาจารย์เนาะ
ครับ คือ ในขั้นรับหลักการเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่า ในสภามองกันในภาพกว้าง นะครับว่าอะไรสิ่งที่จะ แก้ไขเพิ่มเติมในมาตรา 256 ก็คือเรื่องของ การจัดให้มีสสร นะครับ อันนี้ก็คงไม่มีอะไรหรอก เขาก็คงจะคิดหลักการกันแบบนั้น
ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาคิดหลักการเชิงลึกเนี่ยนะครับ เขาจะพบว่า ถ้าแก้มาตรา 256 เลย นะครับคือหมายความว่า รื้อแล้วก็เขียนใหม่ อันเนี้ย มันอาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่า
อืมอืม
แต่ถ้าหากว่าคุณไปเขียนเติมเป็น 256/1 เนี่ยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยากกว่านะ
อืม
แล้วหลักการในการอธิบายเนี่ยคุณอธิบายว่าสสรเหมือนกันนั่นแหละ แต่พอไปถึงขั้นยกร่างมันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่า พอถึงเวลาไปใช้งาน 256 ที่มีอยู่เดิมมันยังไม่หายไปไหน
อืม
256/1 ที่เขียนเข้ามาใหม่ ก็เพิ่มเติมเข้ามาโดยที่ ยังต้องดำเนินการตาม 256 เดิมนะครับ ไอ้ 256 เดิมที่พวกคุณมีปัญหาเรื่องของ
อืม
ไอ้ตัว อนุ 8 ที่ว่าต้องไปศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องต่างๆนะครับแล้ว มีบางเรื่องที่ต้องไปประชามติเช่น หมวด 1 หมวด 2 นะครับหมวด
ครับ
15 อะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของอำนาจหน้าที่ของ บรรดา ผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับคุณสมบัติ รวมไปถึงอะไรที่จะกระทบต่อการทำหน้าที่หรือการใช้อำนาจของศาลหรือองค์กรอิสระเนี้ย สิ่งเหล่านี้มันก็จะปนกับที่คุณไปเอาสสรมา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า 256/1 สำหรับสภานะครับ ก็จะ เขียนกันแค่เอาสสรมา
อืม
เพื่อ อธิบายแยกจาก 256 คุณจะอธิบายยังไงก็อธิบายไปเถอะ
อืมอืม
เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยพอสสรมานึกออกไหมครับ พอสสรเขียนอะไรก็แล้วแต่ที่มันไปเกี่ยวข้องกับ ไอ้ตัว สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ มันก็กลายเป็นว่าต้องมาถามสภาอีกรอบหนึ่งไหม แล้วมันก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดขัดรัฐธรรมนูญก็ต้องไปถามศาลรัฐธรรมนูญอีกรอบหนึ่งไหม เพราะอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณคุยเฉพาะ 256 เนี่ย นะครับคุณแก้ 256 เลยเนี่ย มันจะเป็น วิธีใหม่นะ คุณอาจจะบอกว่าเอาล่ะ
อืม
การยกร่างรัฐธรรมนูญ มีอยู่2วิธี ถ้ายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับต้องใช้สสรสมมุตินะ
อืม
ถ้าแก้ไขเพิ่มเติมก็แก้ไขเพิ่มเติมไป
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอคุณเอาไปถามประชามติ สมมุติว่าประชามติบอกว่าเอาแบบเนี้ย คุณก็จะได้ออกมาว่าถ้ายกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับประชามติ แต่ถ้าแก้ไขด้วยวิธีอื่นนะครับ คุณก็ทำไปในสภา ทีนี้ไอ้ตรงประชามติมันจะต้องพ่วงมาด้วยอะไรพ่วงมาด้วยการมีสสรทุกครั้งอย่างเงี้ย นะครับนี่ก็เป็นเรื่องนึงเสร็จแล้วพอคุณไปยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยคุณก็คงรื้อสิ่งเหล่านี้ทิ้ง แต่คุณรื้อสิ่งเหล่านี้ทิ้งมันไม่เกิดปัญหาเพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่คุณแก้มาตรา256คุณเขียนไว้แล้วไง ว่าถ้าจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ต้อง ประชามติถูกไหมครับ
อืม
และประชามตินั้นก็จะตามมาด้วยสสร
ครับ
เอาล่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะยก ในเรื่องบางเรื่องออกเปลี่ยนบางเรื่องเข้า คือแก้ไขเพิ่มเติมไม่ใช่ว่ายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ อันเนี้ยมันก็ใช้รัฐสภา ถ้าเป็นแบบนี้สิ่งที่คุณจะไม่เกิดปัญหาก็คือพอไปถึงตรงที่ประชามติ คุณเอาเปรียบประชาชนในการถามสองข้ออยู่แล้วล่ะ
อืม
ข้อแรกประชาชนก็ยังงงๆอยู่ก็คือจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับไหม
อืม
สมมุติว่าประชาชน ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ มันก็จะมาเข้าข้อที่คุณจะมีสสรละถูกไหมครับ
ถูกครับ
อ่าอ่า
แต่ถ้าประชาชนบอกว่าไม่ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ มันก็จะมาเข้าข้อที่คุณเขียนในเรื่องของรัฐสภาทำ
อืม
ซึ่งถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ไปเกี่ยวข้องกับมาตรา256เดิมละ แต่ถ้าคุณยังเก็บมาตรา256เดิมไว้นะครับถ้าประชาชนยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
อืม
มันจะเข้า256/1ของคุณ
อืม
แต่ถ้าประชาชนบอกว่าไม่ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับมันจะเข้า256เดิม นั่นแปลว่าเวลาที่คุณจะมาแก้อะไรเนี่ยคุณแก้รัฐสภาด้วยสว1ใน3ด้วยฝ่ายค้าน20%ด้วยมันก็กลับมาที่เดิมอ่ะ แล้วถ้ามีเรื่องอะไรที่คิดว่าเฮ้ยแบบนี้มันจะต้องตรวจสอบโดยศาลรัฐธรรมนูญหรือใครไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญมันก็จะกลับไปที่เดิม
อืม
ที่ผมพูดตรงๆพรรคประชาชนมีปัญหามากที่สุด พรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่พรรคภูมิใจไทยผมว่าเอาเข้าจริงๆก็ตามน้ำ
อืมอืม
และมีหลายอย่างที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับ ไม่รู้จะเรียกว่ากลืนเลือดกลืนน้ำลายนะครับหรือว่าจะเรียกว่าทำตามความตกลงข้อตกลงดี
อืม
อืม
เพราะแต่เดิมพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็บอกไม่ต้องแก้ไล่เรียงมาตราไป ประชามติ
อืม
อืม
ของพรรคภูมิใจไทยก็ประชามติกับ2ชั้นถูกไหมครับ แต่
ถูกครับ
อืม
พอถูกพรรคประชาชนค้ำคอไว้ว่าเธอต้องทำแบบนี้ พรรคภูมิใจไทยผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรถ้าเกิดสมมุติว่าหลายๆคนพูดหนักๆหน่อยเขาบอกกลืนน้ำลายเพราะเดิมทีพูดแบบนึงตอนนี้พูดอีกแบบนึงถูกไหมครับ
อืมอืม
บางคนเขาบอกกลืนเลือดก็คือต้องกล้ำกลืนฝืนทนจริงๆไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นแต่มีความจำเป็นบางอย่าง
อืม
ก็จำเป็นที่จะต้องทำตามก็กลืนเลือด หรือว่านิ่งเฉยอยู่อันนี้ก็อาจจะฟังดูดีมากนิ่งเฉยอยู่เพราะอะไรเพราะต้องทำตามข้อตกลงฟังดูหรูฟังดูดีงามฟังดูว่าฉันนี่มีความเป็น
อ่า อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่เขาอธิบายว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะครับสูงมาก ยึดมั่นในข้อตกลงคุยกันมายังไงก็ทำแบบนั้นก็แล้วแต่ว่าจะว่ายังไง
อืม
แต่เอาเป็นว่าพอมาถึงณจุดหนึ่ง
ซึ่งมันก็มีร่องรอยนะอาจารย์เพราะว่าถ้าไปดูโมเดลของภูมิใจไทยเนี่ยมันลูกผสมไอ้ปี3940เนาะ ก็คือมีไอ้สสร77แล้วมาบวกผู้
ใช่
เออ
เชี่ยวชาญ22กลายเป็น 99
ใช่
อืม
ใช่
แต่ที่ประหลาดก็คือไอ้ตัวกลทเนี่ยไม่เขียนรายละเอียดบอกว่า
ครับ
อืม
ไปให้สสรไปเลือกกรรมาธิการยกร่างไม่ระบุจำนวนไม่พูดด้วยว่าที่มามันจะมาไงอะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
ซึ่งเหมือนแบบเขียนกว้างๆไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีเนาะ
คือ ผมคิดว่าอย่างนี้ผมคิดว่า ทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ก็คือ ต้องบอกว่าก็ฉลาดพอตัว ที่อาศัย สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นเมื่อปี39
อืม
แล้วได้เคยใช้ได้ผลมา แล้วผลผลิตออกมาเป็นรัฐธรรมนูญฉบับ 2540 ซึ่งมี
อืม
ครับ
ที่เอาหลังพิงว่าทำไมฉันถึงทำแบบนั้นเพราะเคยใช้มาและเคยประสบความสำเร็จละ
อืม
สองคนก็ถามหาอยากได้รัฐธรรมนูญ40ถูกไหมครับ
อืม
สามก็คือว่าไอ้แบบนั้นเนี่ยมัน พอฟัดพอเหวี่ยงในการที่จะอธิบายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การคัดสรรสิ่งที่เรียกว่าสสร
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเอาตามแบบที่ปี39เลยเนี่ยนะครับแต่ละจังหวัดเนี่ยคัดมา10นะ แต่ละจังหวัดเนี่ยเลือกกันมา10 นะครับ
ใช่ใช่
แล้วเข้าสภาสภาตัดแต่ละจังหวัดเหลือ1
อ่า อืม
อืม
นั่นแปลว่าไม่ได้แข็งขืนในสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านบอกว่าเธอเลือกสสรโดยตรงไม่ได้นะ นี่ก็เป็นเลือกอ้อมถูกไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอมาถึงตอนที่เข้า
อืม
สภารัฐสภาก็เป็นคนที่เป็นคนเลือก และจากนั้นเนี่ย
อืม
นักวิชาการหรือว่าผู้รู้ใครที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญอะไรจะอธิบายด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่22คนก็มารวมกัน ถูกไหมครับ
อืม
ก็จะเป็นการช่วยกัน แล้ว ขึ้นอยู่กับ99ท่านนี้ ว่าจะเลือกในบรรดาท่านทั้งหลายกันเองหรือ
ไปเป็นกลท
จะไปเลือกใครมาก็ว่าไปถูกไหมครับ
อืมอืม
เพื่อไปเป็นคนยกร่าง มันก็จะมีคนคุมการยกร่างกับคนยกร่าง
อืม
อันเนี้ย
อืม
มันก็อาจจะไปขัดหรือแย้งกันกับของพรรคประชาชนนะของพรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ค่อยได้ขัดแย้งกันเท่าไหร่เพราะว่าของพรรคเพื่อไทยเขาก็ใช้ลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะมีบางส่วนที่แตกต่างกัน
อืม
แต่ของพรรคประชาชนเนี่ยเขาจะมี เลือกมาเป็นกลุ่ม เพื่อเอากลุ่มนี้มายกร่าง
อ่าไอ 70คนอะไรเขาน่ะอ่า
อืมอืมมากันเป็นหมู่คณะ
ใช่เลือกมากลุ่มนี้เพื่อมารับฟังความคิดเห็นอะไรคือพยายามคิดให้ซับซ้อนนะครับ แต่ผมว่าถ้าพูดกันง่ายๆนะ ยิ่งคิดซับซ้อนเท่าไหร่ยิ่งเอาเปรียบประชาชนเท่านั้น
อืม
อืมอืมอืม
แล้ว อาจจะจริงอย่างที่อาจารย์วรศักดิ์พูดผมเห็นด้วยนะ ว่าประชาชนคนไทยฉลาด
อืม
แต่ไม่ได้แปลว่าเมื่อประชาชนคนไทยฉลาด ท่านจะฉวยโอกาสเอากับความฉลาดของประชาชนได้ สองไม่ได้แปลว่าประชาชนฉลาดแล้วจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างทุกถ้อยกระทงความในสิ่งที่ท่านต้องการจะถามได้แบบที่กระจ่างแจ้ง สาม ถ้าหากว่ามีตัวแทนมาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาพวกท่านทั้งหลายยิ่งพวกท่านมีความรู้เท่าไหร่ ที่จะสามารถปลดเปลื้องภาระที่ประชาชนจะต้องแบกรับ มากเท่าไหร่ท่านยิ่งควรจะต้องทำมากขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าเกิดท่านไม่ทำท่านมาเป็นตัวแทนเพื่ออะไร จริง นะครับการให้ประชาชนได้ร่วมกันบริหารราชการแผ่นดิน ได้จัดการบ้านเมืองร่วมกันอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนั่นก็คือสิ่งที่หลายคนเรียกว่าประชาธิปไตยทางตรง หรือการช่วยกัน ดูแลบ้านเมืองโดยตรงอันนี้ ถาม เธอประชามติแบบนี้ควรจะทำเนืองๆใช่ แต่ควรจะค่อยๆฝึกให้แต่ละคน พร้อมกันและหลังจากนั้นเนี่ยควรจะเป็นสิ่งที่ทำอยู่ตลอด เวลามีเรื่องอะไรที่ บรรดาประชาชนทั้งหลายปวงชนชาวไทยควรจะช่วยกันตัดสินใจ ตัวแทนไม่ควรจะทำ ควรจะให้ปวงชนชาวไทยที่เป็นเจ้าของหน้าที่แท้จริงเป็นคนทำอันนี้ใช่ แล้วตัวแทนไปทำในสิ่งที่มันเป็นเรื่องเชิงลึก เป็นเรื่องที่ต้องทำเป็นกิจวัตรเป็นเรื่องที่ต้องวนมาแล้วทำไปอีก และเป็นเรื่องที่ควรจะให้ตัวแทนได้ทำกันอยู่เนืองๆเช่น รัฐสภาควรจะทบทวน มาตรานั้นมาตรานี้ในรัฐธรรมนูญภายหลังจากการที่ใช้ไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดามาตราที่ได้ใช้ไปบ่อย แล้วยังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่สะเด็ดน้ำหรือเอ๊ะมันยังไม่ลงตัวมันยังมีข้อที่มันควรจะปรับควรจะแต่งควรจะเพิ่มอะไรหรือว่าควรจะตัดทอนสิ่งไหนแบบเนี้ย แล้วคุณก็ทำไปจนกระทั่ง สภาเองก็จะเกิดความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เพราะว่าหลายคนอธิบายนะครับว่า ถ้าให้สภาทำเองสภางานเยอะสภางานยุ่งสภามีงานหลากหลายสภาไม่ได้มาทำแค่เรื่องยกร่างรัฐธรรมนูญสภายังมีกฎหมายอะไรอีกเยอะ ยังมีกฎหมายหลายอย่างอีกแยะที่จะต้องทำเพราะฉะนั้นเนี่ย หาผู้คนมายกร่างเลยดีกว่าแต่ต้องคิดอย่างนี้นะครับ ว่าผู้คนที่มายกร่างแต่ละคราวเอาละแม้ว่าจะมีความรู้มาก แม้ว่าจะสันทัดจัดเจนในการยกร่างกฎหมาย แต่มามุ่งทำแต่แค่เรื่องรัฐธรรมนูญความเชื่อมโยงกับการทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่ทำให้บ้านเมืองเกิดปัญหา และสามารถที่จะคลี่คลายสภาวะการที่เป็นประเด็นได้ด้วยก็คืองานรัฐสภา และงานรัฐบาลถูกไหมครับ ศาลเนี่ยท่านก็มีกรอบของท่านอยู่ต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญคนไปว่าท่านอะไรยังไงแบบไหนก็แล้วแต่มันก็มีกรอบที่มันมีความชัดเจน แม้จะมีหลายเรื่องที่ถูกติติงก็ยังดีกว่ารัฐสภายังดีกว่ารัฐบาล ดังนั้นเนี่ยพวกคนที่อยู่ในกรอบเหล่านี้ ที่เป็นประเด็นของการยกร่างรัฐธรรมนูญมาตลอดลองไปดูดิครับ ถามท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ได้ที่ได้ยินจากนักการเมืองทั้งหลายเอาจะบอกว่าพรรคประชาชนโอ้ยเห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนมากมายมหาศาลมากกว่าพรรคอื่นๆอย่างไรก็แล้วแต่นะ พรรคภูมิใจไทยก็เนี่ยเราเอาประชาชนเป็นหลักพรรคเพื่อไทยก็บอกนี่ก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนแหละ ถามว่าทั้ง3พรรคและบรรดาพรรคย่อยทั้งหลายมีใครพูดเรื่องประชาชนชัดๆบ้างจะแก้เรื่องสิทธิเสรีภาพแบบนี้จะแก้หน้าที่ของปวงชนชาวไทยแบบนั้น จะทำในเรื่องของหน้าที่ของรัฐเพื่อกระชับให้รัฐทำอะไรให้ประชาชนมากขึ้นแนวนโยบายพื้นฐานที่มันยังคงไม่ได้ถูกนำปฏิบัติมากนะอยากจะปรับปรุงให้มันดีขึ้น
อืม
พูดกันแต่เรื่องสสสวโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวขบวนของพรรคประชาชนอ่ะพูดแต่เรื่องสวจนกระทั่งเป็นแผ่นเสียงตกร่องแล้วอะไรก็สวสวมีปัญหา
อืมอืมอืม
ถามว่าสวมีปัญหาจริงไหมจริง ส่วนเรื่องหัวสวเนี่ยมันเรื่องความดีความเลวของคนนะครับ
อืมอืมอืม
มันเรื่องผิดถูกของคนนะเอาล่ะ
อืมอืม
รัฐธรรมนูญอาจจะออกแบบเรื่องนี้มาได้ไม่ดีพอ ถ้าคุณจะปรับจะแก้คุณก็ทำไปแต่การกลับไปแล้วไปหย่อนบัตรแบบเดียวกันกับสส เลือกตั้งทั้งหมดแบบเดียวกันกับสสเลยนะ ไม่ต่าง ยกเลิกดีกว่า แล้วสิ่งที่ได้ฟังมาก็จะมีแต่แค่นั้นน่ะสสเป็นยังไงมีปัญหาแบบไหนสวเป็นยังไงแล้วก็มาพูดเรื่องซื่อสัตย์สุจริต
อืม
มาพูดเรื่องจริยธรรมซึ่งซื่อสัตย์สุจริตและจริยธรรมเขาใช้กับใครครับ ก็ใช้กับนักการเมืองถูกไหม
อืม
ถามว่ามันเป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างไรมันเป็นแต่ปัญหาของนักการเมืองนั่นเท่ากับว่าถ้ามันเป็นปัญหาของนักการเมือง นักการเมืองต่างหากเป็นคนที่ควรจะช่วยกันแก้แล้วเป็นคนที่ค่อยๆปรับแต่งกันไปแบบแก้ไขเพิ่มเติมไม่ใช่อยู่ดีๆจะมายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
อืม
และสิ่งที่ไม่มีใครพูดชัดๆโดยเฉพาะนักการเมืองนะครับ คือนับตั้งแต่ธรรมนูญปกครองแผ่นดินชั่วคราว2475เป็นต้นมาเดือนมิถุนายนน่ะ จนกระทั่งมามีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรก10 ธันวาคม 2475เนี่ยนะครับ มันไม่มีอะไรตกติดจากตอนนั้นมาอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับ2560เลยหรือ และยิ่งรัฐธรรมนูญที่เขียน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 กันมาเรื่อยๆที่บอกว่ายกร่างใหม่เนี่ยเขียนใหม่ทุกถ้อยกระทงความหรือไม่จริงเลย มันเก่าซ้ำกันมาแทบจะเกิน50%ด้วยซ้ำไป ปรับ
ใช่ครับ
อืม
ถ้อยคำนี้แต่งถ้อยคำนั้นไม่เคยบอกเลย
อืม
อืม
ถ้าบอกประชาชนแบบนี้ดิประชาชนอาจจะบอกแล้วจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไปหาพระแสงของ้าวทำไมล่ะ
อืม
แล้วว่างจริงนะอาจารย์ประเด็นหนึ่งที่ผมว่ามันก็น่าคิดคือตอนนี้เราไปมุ่งหวังว่าเฮ้ยเราจะเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วจะมีสสรเกิดขึ้นมาเราจะมีกลทขึ้นมา
อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม
ซึ่งโดย concept แล้วถ้า เราไม่มีทางรู้เลยนะว่าไอ้สสรที่จะเกิดขึ้นหรือกลทชุดใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาจะเขียน รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มาได้เหมือนอย่างที่ประชาชนอยากได้ไหมหมายถึงพรรคนะหรือภูมิใจไทยอยากได้ไหมใช่ไหม
ครับ ก็เขาบอกว่าเขาจะไปคุยกับประชาชนไงคุณรัชพลแล้วเขาก็จะถามประชาชนมาผมถึงได้ตั้งคำถามมาเขาว่าแล้วให้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงช่วยกันค่อยๆร่างไปทีละมาตรา
อืม
ค่อยๆช่วยกันทำไปทีละเรื่อง
ดีกว่าไงอ่า
อืม
อืม
ทำความเข้าใจกันไปเป็นลำดับลำดับแล้วอะไรที่เห็นว่าอันนี้ดีอยู่แล้วเก็บเอาไว้นะ
อืมอืม
อันนี้มันน่าจะปรับนิดแต่งหน่อยหรืออันนี้เนี่ยดึงเอาข้อความเหล่านี้ออกเพราะมันมีปัญหาหรือแก้ใหม่ทั้งมาตราหรือมันเป็นบางเรื่องทั้งเรื่องเช่นระบบเลือกตั้งสสระบบได้มาซึ่งสวอยากจะรื้อยกระบิแล้วก็เปลี่ยนใหม่ก็ทำไปสิแต่ให้ประชาชนที่เป็นเจ้าของหน้าค่อยๆช่วยกันทำไป5 ปี 10 ปีไม่มีปัญหาอะไรหรอก คุณรัชพลคุณพัฒน์พงศ์คนที่เร่ง
อืมอืม
ครับ
นะ
ก็จัด
คือนักการเมือง
priority มาว่าเร่งด่วนควรเร่งแก้มาตราไหนอะไรก็ว่าไปใช่ไหมอืม
คนที่เร่งคือนักการเมืองนะพวกเราเนี่ยอยู่กับการค่อยๆแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไปทีละมาตราทีละเรื่องทีละประเด็นไปได้เรื่อยๆ 5 ปี
อืม
10 ปีนะ เพราะยังไงก็ตามเราก็เป็นเจ้าของอำนาจและยังไงก็ตามเราก็ต้องช่วยกันดูแลบ้านเมืองเราถูกไหมครับ
อืม
แต่พวกนักการเมือง
อืมอืมอืม
ถูกครับ
ต่างหากพวกนักเลือกตั้งพวกพรรคการเมืองต่างหากอยากรีบเข้ามาทำให้แล้วเสร็จภายใน1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปีเพราะอะไรเพราะคุณรู้ว่าคุณมีวาระแค่ประมาณนั้น คุณเอาเปรียบประชาชนและคุณก็เห็นแก่ตัวที่จะเอาแค่ตามวาระของพวกคุณ
อืม
แล้วมันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองก็เป็นส่วนใหญ่
อืม
นี่ไงครับผมถึงได้บอกว่า
อืม อืม
สิ่งเหล่านี้คุณยังไม่ได้บอกประชาชนนะเพราะฉะนั้นไอ้รับหลักการถ้าคุณรับหลักการกันเองอ่ะ พูดกันแค่ผิวเผินมันผ่านง่ายอยู่แล้วแต่ถ้าคุณ
อืม
มองมุ่งว่ามีประชาชนอยู่ในหัวสมองคุณบ้างเนี่ยนะ คุณก็จะไม่คิดทำอะไรแบบนี้หรอก